สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยนักกอล์ฟเวลา address เวลา ตั้งท่าจดเนี่ย ตั้งท่าจดไม่ถูก มันเลยทำให้จับกริปไม่ถูกนะครับ เช่นยังไงครับ กรณีที่นักกอล์ฟย่อเข่าไม่มากพอ ก้มตัวไม่มากพอ ยืนค่อนข้างตรงนะครับ ท่านดูนะครับ เห็นไหมครับ ท่านดูนะครับ ถ้าเป็นการเอื้อมแขนอย่างเงี้ยนะครับ เห็นแนวกริปไหมครับ มันไม่อยู่ในนิ้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะอยู่ในฝ่ามือมันพาดที่ฝ่ามือเห็นไหมฮะ เนื่องจากว่าท่านก้มไม่พอ ท่านห้อยแขนไม่พอ ท่าน ยืนงอเข่าไม่พอนะครับ มันก็จะอยู่ในฝ่ามือนะครับ ถ้าจะให้พอเห็นไหมฮะทำไงครับ ก้มเห็นไหมฮะดึงก้นไปข้างหลัง ห้อยแขนมันก็จะมาอยู่ในนิ้ว ต่างกันไหมครับ เห็นไหมฮะต่างกันเลยนะครับ ถ้าคนเอื้อมมันก็จะมาอยู่อย่างนี้ มันเป็นธรรมชาติเลยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเช็คดูนะครับว่าการจับกริปของท่านท่าจดของท่านเนี่ย มันต้องสัมพันธ์กับการจับกริปนะครับ วิธีจับกริปให้อยู่ในนิ้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเรียนให้ทราบอีกทีง่าย ๆครับ ไม่ยากเลยนะครับ การจับกริปนี่สำคัญมากนะครับ มั่นใจในตัวเองนะครับ หมั่นเช็คดูบ้างนะครับ การจับกริปว่า ของท่านถูกต้องหรือเปล่า มั่นใจในตัวเองครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ